ย้อนกลับไปเมื่อปี 2538 หรือเมื่อ 30 ปีที่แล้วในวงการเพลงลูกทุ่ง ก็ทำให้แฟนเพลงลูกทุ่งรู้จักนักร้องที่ชื่อ มนต์สิทธิ์คำสร้อย จากเพลงดังอย่างเพลงขายควายช่วยแม่ ซึ่งเพลงนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก มีการขอให้เปิดเพลงนี้กันอย่างมาก ยอดขายถล่มทลาย จึงทำให้นักร้องโนเนม ที่ไม่มีคนรู้จัก กลายมาเป็นนักร้องดังในชั่วเวลาค่ำคืน และด้วยลูกคอที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมนต์สิทธิ์คำสร้อย จากนั้นก็มาตอกย้ำความโด่งดังอีกครั้ง จากเพลงสั่งนาง ซึ่งเพลงสั่งนางก็ทำยอดขายมากมายมหาศาล เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเพลงจดหมายผิดซอง มาเติมความดังของมนต์สิทธิ์คำสร้อยเข้าไปอีก ทีนี้งานต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามาหามนต์สิทธิ์คำสร้อย อย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านแสดงภาพยนตร์ งานแสดงละคร งานแสดงซิทคอม งานแสดงคอนเสิร์ต จึงทำให้นักร้องจากเมืองมุกดาหารโด่งดังทั่วประเทศ ในฐานะนักร้องนักแสดง แต่กว่าที่จะมาเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องฟันฝ่าอุปสรรค ปัญหาต่างๆ มากมายสำหรับประวัติของมนต์สิทธิ์คำสร้อย มีชื่อเดิมว่า มนต์สิทธิ์แก้วศรีนวล เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พศ 2507 ปัจจุบันอายุ 61 ปี เกิดที่ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร สมัยนั้นยังเป็นอำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม พ่อชื่อนายหนูลา แม่ชื่อนางยุ้น แก้วศรีนวล เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน เรียนจบชั้นประถม 4 จากโรงเรียนบ้านทรายไหลแล้ง หลังจากที่เรียนจบก็ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน พอเริ่มโตเป็นหนุ่มน้อย และด้วยใจที่รักในการร้องเพลง มนต์สิทธิ์หนุ่มน้อยจากเมืองมุกดาหาร ก็เดินทางไปหางานทำที่จังหวัดอุบล ซึ่งด้วยความที่เขาชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้ฝึกฝนการร้องเพลง จนมั่นใจในน้ำเสียงของตัวเอง เขาเดินทางไปที่จังหวัดอุบล ด้วยความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องที่ห้องอาหาร แต่ทว่าไปสมัครร้องเพลงที่ไหนก็ไม่มีร้านไหนรับ เพราะว่าทางร้านต้องการนักร้องที่หน้าตาดี หล่อเข้ม จากที่จะสมัครเป็นนักร้อง ในเมื่อไม่มีที่ไหนรับ เขาก็เลยเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นแทน เช่น เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นคนรับรถ เป็นเด็กล้างจาน เรียกว่างานอะไรที่ได้เงินเขาทำหมด แต่ก็มีบางครั้งเขาก็จะได้ขึ้นร้องเพลงบ้างตอนที่นักร้องขาด นอกจากนี้พอมีการประกวดร้องเพลงที่ไหนก็ตาม แต่ต้องมีนักร้องประกวดที่ชื่อ มนต์สิทธิ์แก้วศรีนวลไปประกวดด้วยทุกครั้ง จนกระทั่งมีการประกวดที่ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มนต์สิทธิ์ชนะได้ที่สอง ซึ่งในการประกวดครั้งนี้ทำให้เขาได้พบกับมนรักกลิ่นบุปผา นักจัดรายการวิทยุของที่นี่ติดใจเสียงของมนต์สิทธิ์ มนรักจึงนำมนต์สิทธิ์มาอุปการะที่บ้าน แล้วก็ทำเพลงให้ เพื่อนำไปเสนอตามค่ายเพลงต่างๆ ด้วยการนำเทปเดโม พร้อมรูปถ่ายส่งไปเสนอตามค่ายเพลงต่างๆ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธทุกที่ ส่วนมากมักจะได้รับการติติง เรื่องหน้าตาของมนต์สิทธิ์ว่าไม่หล่อไม่มีจุดขาย ประกอบกับช่วงนั้นมนต์สิทธิ์มีอายุมากถึง 29 ปีแล้ว ถึงแม้ว่าค่ายเพลงต่างๆ ไม่ยอมรับในเรื่องรูปร่างหน้าตามากกว่าความสามารถ จึงทำให้ทั้งมนต์สิทธิ์กับมนรัก จึงปรับเปลี่ยนวิธีนำเสนอใหม่ คราวนี้เขาก็ใช้เสียงนำโดยการส่งเฉพาะเทปเสียงเข้าไปก่อน โดยไม่ส่งรูปตามไป คราวนี้เขาส่งไปที่ค่ายชัวร์ออดิโอ หลังจากที่ทางนายห้างได้ฟังเสียงของมนต์สิทธิ์ที่ร้องเพลงใส่เทปมา ก็ชอบใจในน้ำเสียงเป็นอย่างมาก จากนั้นนายห้างก็เรียกมนต์สิทธิ์ให้มาเจอที่ค่ายเพลง มนต์สิทธิ์เดินทางจากอุบลมาหานายห้างที่กรุงเทพ แต่พอนายห้างเจอหน้าคนร้องเท่านั้น ก็ตกลงใจรับ โดยให้เหตุผลว่าสงสาร เพราะว่าไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับ พอมาอยู่กับค่ายชัวร์ออดิโอ มนต์สิทธิ์ก็ซุ่มทำเพลงอยู่นานถึง2 ปี มนต์สิทธิ์ก็ผลิตผลงานเพลงชุดแรกออกมา ชื่อชุดขายควายช่วยแม่ ตอนออกเทปใหม่ๆ ก็ออกเดินสายไปกับวงของสมจิตบ่อทอง เพื่อโปรโมทผลงานเพลง และเพื่อฝึกงานด้านหน้าเวที พอเวลาผ่านไปไม่นาน เพลงขายควายช่วยแม่ก็โด่งดังขึ้นมา แฟนเพลงต่างก็รู้จักนักร้องน้องใหม่นามว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่มีลูกคอไม่เหมือนใคร ที่มากับภาพลักษณ์การเป็นคนซื่อๆ ก็กลายเป็นชื่อที่รู้จักกันไปทั่วฟ้าเมืองไทย หลังจากที่ส่งผลงานเพลงชุดที่สองก็คือชุดสั่งนาง โดยเฉพาะเพลงสั่งนางที่มาตอกย้ำความดังให้กับมนต์สิทธิ์ จากนั้นก็มีผลงานเพลงจดหมายผิดซอง ออกมาเพิ่มความดังให้กับมนต์สิทธิ์อีก จากนั้นเป็นต้นมา มนต์สิทธิ์ก็ได้ออกผลงานเพลงกับค่ายชัวร์ออดิโอมาจนถึงปัจจุบัน มนต์สิทธิ์เป็นนักร้องอาจจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยย้ายค่ายเลย นอกจากงานร้องเพลงแล้ว มนต์สิทธิ์ก็ยังมีผลงานทางด้านการแสดงอีกมากมายสำหรับชีวิตครอบครัว ในระหว่างที่มนต์สิทธิ์กำลังโด่งดังสูงสุด ได้เกิดกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธออ้างว่าลูกสาวของเธอเกิดมาจากมนต์สิทธิ์ โดยทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน ในระหว่างที่เธอทำงานเป็นหางเครื่องในวงดนตรีสมจิตบ่อทอง และมนต์สิทธิ์เป็นนักร้อง หลังจากผลการพิสูจน์ยืนยันว่าเด็กเป็นลูกของมนต์สิทธิ์จริง มนต์สิทธิ์จึงแสดงความรับผิดชอบด้วยการดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย ในการเลี้ยงดูบุตรแต่โดยดี สำหรับสถานะปัจจุบันก็โสด ปัจจุบันมนต์สิทธิ์ก็ยังอยู่ในวงการ มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร สุขสบายดี